สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือน้ำตาลในเลือดสูงนะฮะนั่นก็คือตัวบริซี่นะฮะตัวนวัตกรรมใหม่นะฮะที่ได้รับความนิยมมากซึ่งใครที่มีญาติพี่น้องเป็นโรคเบาหวานหรือคือน้ำตาลในเลือดสูง หรือเป็นแผลเบาหวานที่ไม่แห้งนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยบรรเทาและจัดการตรงนี้ได้นะฮะสำหรับ ตัว สมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบริซี่นะฮะ ตัวนี้ก็ขายดีมากครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะฮะเพิ่มเติมตรงรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางตัวนี้ผ่าน จี เอ็ม พี แล้วก็อย.เลขอย.มีชัดเจนนะฮะจึงมั่นใจได้ว่า มีคุณภาพและก็ ปลอดภัยขอบคุณมากครับที่รับชมในคลิปนี้นะฮะฝากกด subscribe ติดตาม channel ของผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำอีกนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ